วันนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะโล่ YouTube นะคะ หลังจากทำมาประมาณ แปด เดือนกว่าๆนะคะสำเร็จแล้วได้มาแล้วเย้ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย วันนี้น้อง Google นอนหลับนะคะ ตัวปวดนอนหลับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ แพ็คมาดีมากๆเลย
เดี๋ยวคุณแม่จะแอบแกะกล่องก่อนน้อง Google นะคะ เพราะว่าน้อง Google นอนหลับอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาม่าเปิดให้ดูนะครับน้อง Google มาม่าตื่นเต้นมากๆเลย แทนแทนแทน นี่เลยค่ะ ความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของการทำ YouTube นะคะ ของช่องของครอบครัวเราคือช่องน้อง Google Channel นะคะ ภูมิใจมากๆเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ คุณแม่ชอบมากๆเลย เดี๋ยวน้อง Google ค่อยดูนะครับ
ติ้งติ้งติ้ง
ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นสลักชื่อใส่โล่ YouTube นะคะ ก็คือเป็นชื่อช่องของน้อง Google Channel นะคะ แล้วก็มีคนติดตาม หนึ่งแสน คนนะคะ น้อง Google ยังคงนอนหลับอยู่เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะให้น้องดูพรุ่งนี้เช้านะคะ น้อง Google ตื่นแล้วมาดูกันเลยครับ
อืม โอเคน้อง Google ได้โล่ YouTube มาแล้วนะคะ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับผู้ติดตามน้อง Google ทุกๆท่านนะครับ อ้าว นี่นี่นี่เดี๋ยว เดี๋ยวน้อง Google จะไปแกะกล่องให้ดู ขอบคุณครับใหม่อีกทีนึง ขอบคุณครับ โอ้ยกอ
โอ้กอดลูก
ด โอ้โห โล่ YouTube ของน้อง Google เองครับ Google อ่ะ
โอ้จุ๊บไปลูกจุ๊บไปลูก
Google ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ โอ้ยโล่ YouTube ของน้อง Google มาแล้วนะครับ ดีใจไหมครับลูก ดีใจไหม ดีใจไหมอ่ะนั่งลงมาม่าแกะให้
ขอบคุณผู้ติดตามลูกขอบคุณขอบคุณครับผู้ติดตามด้วยลูก
ดีใจไหมลูก ขอบคุณครับขอบคุณครับผู้ติดตามทุกคนนะคะ ขอบคุณแฟนคลับน้อง Google นะครับ วันนี้น้อง Google ได้รับโล่ YouTube แล้วนะครับ เดี๋ยวน้อง Google จะมาแกะกล่อง อ่ะแกะลูกเปิด เปิด อู้ไหนนะ ว้าว ดีใจไหมครับ ดีใจไหมลูก อุ้ยอย่าไปจับตรงนี้นะลูก มันคม อ่ะ จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บ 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 นี่
อืม
กอดด้วย กอดด้วย อ่ะ กอด กอด อ่ะ กอด กอด นี่ เอามา เอากล่องมา
น้อง Google ขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะ ที่มาติดตามน้อง Google น้อง Google จะตั้งใจทำคลิปให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับ
กอดไหมลูกกอดไหมกอดกอด กอด
ขอบคุณครับ